สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
จ้าหวัดดีจ้า
วันนี้ก็มาตามในทางฝันแรกของแม่ตุ้ยเด้อนะครับ ในงวดก่อนแม่ตุ้ยให้เขาคักเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
ก็มีเขาแปดห้านะครับ อืมมีแปดห้าลงให้นะครับก็เขาชุดล่างเนาะพอลี่เขาตรงๆเลย แล้วก็มีฝันแรกของเพื่อนนะครับสองเกตนะครับ ที่ฝันเป็นปลาสองตัวเนาะครับเนาะอืม แล้วก็มีฝันเราแท่นแม่สาวด้วยนะครับสองเกตนำนะครับ คือว่าเขาหักกันเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมวันนี้ก็เลยมาตามฟันแรกไม่ตุยฟันแรกแหกมานนะครับ แต่ว่ามีพี่น้อง FC นะครับ FC บึงกาฬโอนมาให้แม่ตุ๋ยสามร้อยเนาะได้ไปแม่ตุ๋ย
อันได้แล้วจ้า
ครับมาเลยโอนให้เรียบร้อยเนาะให้แม่ตุ๋ย
อัน อวยพรให้เพิ่นก่อน
เรียบร้อยแล้ว เออวัดคนเนี้ย
งวดจันวันที่สองพฤษภานี่ให้ถูกหลายกว่าเก่า
ถึงไล่ๆเลย
ให้มาสามร้อยให้ได้มาเป็นหมื่นเป็นแสน
สามแสน
งวดที่มานี่ก็ให้ถูกหลายๆ
เออ
จั่งสิอันนั้นเนาะ
เมียแล้วว่าอยากได้ฟันแรกแม่ตุ๋ยล่ะก็เลยตามให้ก็ได้ยินว่าแม่ตุ๋ยฟันแล้วเนาะเลยมาตามฟันแรกให้คือเก่านะครับงวดมาเนาะฟันอะไรแม่เขาคือเขาหักแต่สองเจ็ดเนอะ
งวดอัน
งวดที่เขาฟันในปลาเนี่ยจะฟันว่าไงก่อน
ฝันว่าอั่นฝันว่าไปจับเอาปลาอยู่ในคูเขาสองตัว
อืม
ก็เลยสองแปดจันตัวตีตีสองเจ็ดสองแปดก็ได้เนาะนั่นล่ะฝันจั่งซั้น
เออ เออเขาก็ตีสองเจ็ดสองแปดละฟันแรก
ฝันว่าจับเอาสองตัวนี่ล่ะ
จะเป็นไม่เย็นเนาะเป็นผู้
แม่เย็นเป็นผู้ไปสอน
ไปซ่อน
ก็เลยไปจับเอาปลาในกระคุมัน จับเอาสองตัว
อืมอืมวันนี้คลิปสองเขาก็เลยว่าเออหรือจะเป็นแปดห้าก็เลยลงแปดห้านำก็เลยเข่าเทิงบนทั้งล่างเลย ยังมีแม่ตือเราก็ฝันแท่นแม่สาวอีกก็เขาสองเจ็ดเนาะเขาก็ลืมกันพอเนาะพอลี่ว่าคลิปแม่สาวกับสองเจ็ดคลิปแม่ตือกับสองเจ็ดไหม
อืม
ก็ยัง
เออแม่นอยู่
เขาได้ลืมหักลืมเนี่ยแท้
หม้องมันตรงกันเนาะ เอาไปใส่ก็แล้วเนาะ
เออ โอ้ยนอนขึ้นออกจ้ะ
เป็นนักเป็นนักสิบเจ็ดติ
แม่นแม่นเป็นนักกันสิบเจ็ดสิบเจ็ดเป็นฝันโค้งสุดท้าย
ตอน ตอนน้องชายนั่นล่ะ
เออมันเอาว่าเขาเนาะนะครับ
มันเลยไปบ่เข้ามันเลย
แต่ว่าแม่ทางบึงการเราโทรมาเนี่ยล่ะ FC เพิ่นก็ส่วนใหญ่อยากได้ฝันแรกแหกหมานั่นว่าแม่ตุ้ยเราฝันแม่นฝันมาหลายฝันหน่อยๆฝันมาเขารัฐบาลไทยหน่อยสิ
อ๋อ
เลยบอกว่าบ่เลยตามให้แน่ฝันแรกแม่ตุ้ยเนาะแม่นเด้นะครับ เอาลองว่าฝันแรกสู่ฟังหน่อยแม่ตุ้ย
ฝันเห็นอั่นพ่ออุ้มลูก ลูกเป็นเด็กน้อยน้อยๆอยู่ แต่ว่าผู้พ่อก็ประมาณบ่ทันเฒ่าดอก ประมาณนั้นกลางคนนี่ล่ะสี่สิบนี่ล่ะ ผู้พ่อเห็นนั่งอุ้มลูกใส่ตักพอจ้ออยู่ เห็นคักๆฝันสั้นๆส่ำนี้หนึ่งแหม
อืม พ่อนี่พอพอเดินบ่
บ่จักว่าแม่นผู้ใดของมันอุ้มลูกนี่แหม
อ๋อหมายถึงว่า
แต่ว่าแฮ่งเห็นเป็นพ่อกับลูก
ของเห็นเป็นพ่อกับลูก
พอกับลูกเออต้องเข้าใจเนาะ
นั่งนั่งอุ้มลูกใส่ตักเขาหม้อไว้ แต่ว่าลูกก็น้อยๆอยู่ แต่ว่าพ่อก็บ่ทันเฒ่านะ
อืม
ก็เลยว่าหาหนึ่งหกหนึ่ง หกหนึ่งนี่ล่ะตีห้าหนึ่งหกหนึ่งก็ได้
อ่าหนึ่งหกหนึ่งเต้
ก็ฝันส่ำนี้หนึ่งแหม
อืมเอาเรียกว่าฝันหน่อยแท้
เอาฝันยังว่าฝันบ่คือหมู่ฝันน้อยหน่อยสั้น
เพิ่นไปอยู่เฮียนหลังใดไม่ตุ้ยจักว่า
ฮะ
ผู้ชายที่อุ้มลูกนางเฮียนหลังใด
บ่บ่รู้ดอกว่าอยู่หม้องใดแต่ว่าหั้นเห็น
เป็นเป็นคนไทบ้านเราบ่
ฮะ
เป็นคนไทบ้านเราบ่
แม่นไทบ้านเราล่ะ แต่ว่าหั้นหั้นบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดหั้นรู้ว่าไทบ้านเรานี่
เพราะในฝันรู้สึกว่าไปที่บ้าน
อ๋อ
แม่น
แต่บ่รู้ว่าผู้ใด ปกติเป็นตุ้ยฝันเห็นคนมันมักออกอายุออกบ้านเลยเข้าเจ้านะ
ห้วยบ้านเจ้าของจำบ่ได้ผู้ใดจังนั้นสิบ่ลืมผัวติห่านี่
โอ๊ยมันจักแม่นผู้ใดเนาะ
ว่าเราเป็นผู้ใดก็บ่ฮู้
แต่ว่าอั่น
แล้วก็บ่รู้ว่า
มันนั่ง
บ้านหลังใด
นั่งอุ้มลูกนี่เอาลูกนั่งใส่ตักนั่งอุ้มกันอยู่นี่ล่ะก็เลยจำได้คักอยู่ว่านั่งอุ้มลูกนี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
ก็เลยมาตีใส่เลขลาวว่า
อืมก็ถือว่าเขานี่เนาะเขาเล่าแต่ว่าก็ไม่ตุ้ยบ่ได้เล่าให้ฟังเนาะว่าเนาะ
เขาลาวเขา
ให้ ให้เว้าให้เว้าก็ได้ลงอยู่เด้
แม่น
เราบ่ได้เว้าเนาะครับ แต่ว่า ผู้เพิ่นมักรัฐบาลไทยเพิ่นก็ว่ามันอาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้วันแรกนะมันบ่จำเป็นต้องว่าเขาลาวหรือว่าเขาไทยก็ได้นะมันเข้าได้ทั้งลาวทั้งไทยล่ะ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นบอกให้ลูกเพิ่นซื้ออยู่15 16แต่ว่าเขาบ่เอาให้
ก็คันแม่นเว้าเมื่อวานก็เอาไปลงเลขก็ลาวก็แม่นเขาเนาะแต่ว่าก็บ่คิดว่ามันสินั่นก็เลยบ่ได้
อืม แม่ตุ้ยต้องจับนาทีของเด้อฟันหน่อยๆฟันเห็นแขนฟันเป็นสีแล้วนำมันหล่น
ฝันน้อยน้อย ฝันบ่หลายดอก
แม่นๆ
ต้องจับนาทีของนะ
จั่งซั้น ฝันแบบจั่งส่ำนั้นหนึ่ง
ฟันได้อาบน้ำฟันที่เนียนคนฟันเกี่ยวกับตัวบุคคลนี่มักแม่นเลยตัวฟันมันสั่นนี่แหละนะครับ เอาก็เป็นว่า อันนี้เขาให้ตามรัฐบาลไทยเขาเนาะพอดีเนาะ
ครับๆ
ตามรัฐบาลไทยเบิ่งอ่านเป็นรัฐบาลไทยมันอาจจะบ่แม่นลาวก็ได้ แต่ว่าลาวมันออกแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นมักรัฐบาลไทยเนาะตามรัฐบาลไทยเขา
นี่เอาเขียนเด้อ
ปานนี้พ่ออุ้มลูกว่าติ
อืม
รัฐบาลไทยเขียนเอาก็ได้เขียนเขียนใส่แต่ใต้
ผู้ชายอุ้มลูกอายุประมาณกลางคน
อ๋อเขียนว่ารัฐบาลไทยซื่อๆ
รัฐบาลไทยพี่น้องฮะเพิ่น
ต้องเป็นลายมือคุณตุ๋ยตั่ว
หาเพิ่นอยากตามรัฐบาลไทยเนาะ
เรามักมีส่วนร่วมแต่ยามนอนก็พอล่ะ
อ่ะโชว์นะครับบัดนี้นะครับ โชว์ความฝันไม่ตื้อล่าสุดนี่เด้อนะครับไม่ตื้อฝันแรกแห้งมานะครับฝันว่าผู้ชายนะครับ อุ้มลูกนะครับนั่งนั่งอุ้มมันว่าไม่ตื้อ
นั่งอุ้มเอาใส่ตักนี่ล่ะ
ไปตามครับไม่ตื้อตีสิบห้าสิบหกเด้อนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยจะออกรัฐบาลไทยก็เลยลงให้นะครับพี่น้องผู้คนมักไม่ตุ้ยฟันหน่อยๆฟันแขนฟันออกไทยดีสั่นมันว่า เอาลงให้แน่ฟันแรกว่าสั่นนะครับงวดนี้เขาจะฟันเที่ยวแรกนี่ว่าไม่ตุ้ย
แม่นฝันแรก
ฟันแรกเล่นวะเนี่ย
แม่น
เอาฟันแรกกับสิบห้าสิบหกเนี่ยพี่น้องรัฐบาลไทยนะครับหาลองเบิ่งฟันดีจังไหนเดี๋ยวตามต่อยเนาะไม่ตุ้ยเนาะหาไม่ตุ้ยแล้วฟันไหมแต่ว่านี่เขาลงฝันแรกก่อนให้รู้ว่าเป็นฝันแรกนะของวันนี้ คือได้สิบห้ากับสิบหกนี่แหละนะครับ อื ก็มีมีซ้ำนี่เด้อแต่แม่ตีเห็นแขนซ้ำเนี่ย
ฝันสั้นสั้นแหมบ่ฝันฝันบ่ยาวคือผู้อื่น
เออ
มีแต่ฝันจั่งซี้แหม
ฝันเอาได้กับฝันหน่อยๆเนาะ
ฝันน้อยน้อยถ้าฝันเห็นส่ำนี้ล่ะก็แม่นแล้วล่ะ
ก็แม่นแล้วรถ
ก็บ่ได้ฝันยาว ฝันยามใดก็ฝันสั้นสั้นนิดเดียว
มันตีงวดก่อนน่ะที่ว่าฝันในป่ากับฝันหน่อยๆจังซี่ล่ะ
เออ มันมักเป็นฝันน้อยๆจั่งใดบุ
มันตีง่ายเด้ฝันหน่อย
เด้
เออบ่เรื่องพวกลังจังซี่ล่ะฝันหน่อยๆ
ฝันฝันยาวมันก็สิยาก
บ่แม่นคนความจำสั้นซื่อๆบ่หือ
บ่ มักฝันสั้นสั้นจบง่ายง่ายคราวเดียวเลย
อัน อันฝันนี่ฝันปีใดนี่แม่ตุ้ยเนี่ย
ฝัน เอ้อ ฝันว่าสิแจ้งอยู่เดะ
ขอสิแกล้งมันแม่นเด้ขอสิแกล้งเด้ฝันขอสิแกล้งแม่นพยายามพยายามพยายามจำอยู่ฝันขอสิแกล้งบ่แม่นเนาะเอาก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักผู้ฝันแม่ตุ้ยฝันหน่อยๆฝันบ่ยากคือหมู่ดอกแม่ตุ้ยโอ้แดดร้อนเด้แม่ตุ้ย
แดดคักพู้นน่ะ
อืม
ยังว่าแดดร้อนคัก จนว่าอั่นคุณตุ้ยนี่ ผมก็แดงหัวก็เปลี่ยนสีสองสีแล้ว
เอาย้อมผมใส่สงกรานต์เนาะ
เออยังบ่ได้ต้องการว่ะต้องการไปเที่ยวไสล่ะครับพอเรียกแม่ตุ้ย
เที่ยวอยู่รอบวัดบ้านเรานี่ล่ะ
อ๋อบ้านเฮานี่เนาะ
มันมีงานเนาะ
อ๋อไปพอรีไปฟ้อนย้อนยุคบ่
โอ้ย ไปฟ้อนบ่เป็น
มันมีหมอลำ มีรำวงย้อนยุคบ้านเรา
อืมบ้านเฮาเนาะ
มันมีงานสงกรานต์
ก็มีซุปีเด้เนาะ
มีซุปี
ถือว่าเป็นงานบุญงานสามัคคีบ้านเฮาล่ะเพิ่นเฮ็ดจัดซุปี
มีซุปี งานประจำปี
ครับ
บ้านเรามันมักม่วนแท้เดะ
ไหว้หลวงปู่เนาะ ไหว้หลวงปู่
งานหลวงปู่เดะ
บูชาหลวงปู่จันดานะครับธรรมโล ผู้ใดได้เคยประวัติออกทีวีออกทีวีออกสื่อดูเด้อ
เพิ่นได้ออกทีวี เอ้อ
เหรียญเพิ่นเนี่ยคนไปเออคนไปล้นล่มมุนอุ้ยปุ้ยเนี่ยแขนหลวงปู่นี่รอดเบิดแล้ว
เพิ่นดังเดะเนาะ บ่เป็นหยังติ
ส่วนใหญ่บ่ส่วนใหญ่บ่มีหยังเด้
ได้ยินคนเว้าหลายคนอยู่
เหรียญเพิ่นเหรียญเดียวคุมได้ควันเบิดคันหมดเด้
ดีติ ดีอยู่เดะเนาะ
ดีเหรียญหลวงปู่เนี่ย
ได้ยินคนเว้าหลายอยู่
เอานี่ดอกนี่เด้อันอันมีว่อนนี่พากันลงข้างทาง
บ่เป็นหยัง
กับบักกัน นั่นรถของกันเนี่ยลงบางแห้งตอนรถมุนรถสอมบ่ได้น่ะคนรอดน่ะ
แต่ว่าคนบ่เป็นหยัง
เขียนตะกรุดหลวงปู่กับเหรียญ
เอ้อคือ
แต่ว่าอั่น
คือขลังเนาะ
เว้าเรื่องพ่ออุ้มลูกนี่เด้อคันจั่งแม่นพ่อใหญ่ลีเดะ
อืม อ่า
พ่ออุ้มลูกนี่พ่อกับลูกนี่พ่อจั่งใดก็ต้องเป็นเก้าแม้นอายุน้อยปานใดก็ช่างสิเป็นเก้า
นั่น
ก็ได้คือกันก็ได้คือกันเนาะกลับ
พ่อบ่
เออ
หัวกลับหัวกลับหัว
หกหกกับเก้า
โอ้
พ่อบ่
แม่น
ยมันคนกลับอยู่เด้
พ่อบ่ทันเฒ่าดอก ประมาณประมาณสี่สิบนี่ล่ะ
บ่เฒ่าก็ช่างคำว่าพ่อ
ครับว่าพอเนาะ
คำว่าพ่อนี่เขาให้เป็นเก้าเดะ
เออก็
อ่า
สิบหกสิบเก้าอันเดียวกัน
เอา
เอาเอาไป
ก็ได้บ่เป็นหยังดอกนะครับเพราะว่า
มันบ่หลายดอกว่าติสิบหกกับสิบเก้า
มันวันเลขกลับหัวบ่กลับคือคุณพ่อตอนเรียกกลับหัวเนี่ย
ผู้บังเกิดเกล้ายังบอก
เออมันเกิดเก้าเนาะ
สิบหกกับสิบเก้าเขียนลงไหมพะ
โอ้ย
อืมเขียนเด้อ
นี่สิบเก้าเขียนเอาก็ได้ติ
อืมเลย
ผู้บังเกิดเกล้าเนาะก็สิก็เป็นเก้าตั่ว
เดี๋ยวเขียนสิบเก้ากับผู้ว่าเกิดเก้ากับ
อืม กลับหัวล่ะ
พ่อใหญ่ลีมองอิหยังมองเลิกๆเด้นำหาเลขอะนำหามันอยู่เลิกปานใดก็นำหาคือเก่าเดะเป็นจั่งซั้นเดะ
โอเค เอาสั้นละพี่น้องเอาสรุปนะครับ สรุปว่าวันนี้นะครับแม่ตุ้ยนะครับ ฝันว่าพออุ้มลูกเนาะนะครับนั่งอยู่นะครับ แม่ตุ้ยว่าตีสิบห้าสิบหกนะครับพอลี่เลยว่าห้วยพ่อนี่อยากเป็นเก้าเด้ แต่ว่าจริงๆแล้วหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันละควรเขียนเนาะ
ครับ ผู้บังเกิดเกล้าแหม
ควรเขียนสิบเก้าเนาะ ครับผมเอาก็ตามนี้นะครับสิบห้าสิบหกแม่ตุ้ยฟันหน่อยๆเขียนๆทำนี่แหละพี่น้องนะครับฟันหรืออุ้มพ่ออุ้มลูกเนาะครับเนาะประมาณนี้ล่ะสิบห้าสิบหกไปโชว์กันมานะแม่ตุ้ยเด้อนะครับในวันนี้เฮงๆมาปังครับขอบคุณแม่ตุ้ยหลายที่แบ่งปันฝันแรกให้พี่น้อง FC เนาะอืมฝันแรกแหงมันเดี๋ยวแม่ตุ้ยตะเก้าเอาขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งเมืองกาญจน์เด้อนะครับ ที่สนับสนุนช่องนะครับ แม่ตุ้ยนะ
รวยละวัน
รวยแล้ววันนะครับหมอรวยปันโชคหมอรวยช่วยได้นะครับก็ขอบคุณ FC ได้หลายๆที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันแนวทางแบ่งปันเนาะให้ใส่เนาะ
ค่ะ
ให้ใส่สอยพ่อได้ค่ากาแฟค่าปากกาดินสอนะครับ
อัน
ขอบคุณทุกกำลังจิตกำลังใจเราผู้ใดอยากสนับสนุนก็ทักมาได้อีกคือเก่าเนาะ
จ้า
ครับครับ
รับคือเก่าเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ยังรับคือเก่านะครับเอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับที่ละบางที่เขาบอกสิมันผิดเลย